Manusia hidup atas dunia, tinggal di bumi yang tercinta, mempunyai hak milik pribadinya, rumah harus pula mereka bina. Huh, bisa kemana saja kita pergi, dari selatan utara tanah suci, rakyat hidup senegeri setiap hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ในวันนี้เรามาร่วมกัน คือวันสำคัญสำหรับเราทุกๆคน และในวันนี้เรามาเจอกัน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เรามีฉัน และเรามีเธอ ร่วมกันเติมเต็มความรักที่ยิ่งใหญ่ เป็นพี่น้องร่วมในอิสลาม มีศรัทธาต่อพระองค์เดียวกัน คืออัลลอฮ์ที่เรารักและตักวา เราพึ่งพามาจนถึงวันนี้ มีผู้นำทางให้ซึ่งเป็นนบี เริ่มวันนี้จะทำตามตลอดไป คืออัลลอฮ์ที่เรารักและตักวา เราพึ่งพามาจนถึงวันนี้ มีผู้นำทางให้ซึ่งเป็นนบี เริ่มวันนี้จะทำตามตลอดไป อัลลอฮ์ฮุกายะตุนาวะรอซูลกุดวะตุนาอัลญันนะห์อัสมาอามานีนาอัลลอฮ์ฮุกายะตุนาวะรอซูลกุดวะตุนาอัลญันนะห์อัสมาอามานีนาอัลกุรอานดุสตูรุนาอัสซุนนะห์ฮายาตุนา อัลลอฮ์ฮุกายะตุน ورسول قدوتنا الجنة أسمى أمانينا.
الله غايتنا ورسول قدوتنا الجنة أسمى أمانينا. القرآن دستورنا السنة حياتنا.
นี่คือคุณลักษณะที่ดีของมุสลิมสิบประการ จงจำเอาไว้ให้มั่นแล้วทำตามความประเสริฐจะเกิดกับเธอ ไม่ยากเย็นอะไรใช่ไหม ใครใครก็ทำได้อย่างนี้ เพียงเอาศรัทธาที่เธอและฉันมีเป็นแรงพลังผลักดัน
เกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงแค่ในนามจงเดินตามวิธีที่สมบูรณ์เกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงมุสลิมแต่จงเป็นมุสลิมที่ดี
หนึ่งคือศรัทธาเที่ยงแท้ไม่สั่นคลอนสองอิบาดะห์ถูกต้องตามแบบอย่างสามงดงามจรรยามารยาทข้อสี่รอบรู้สติปัญญาล้ำเลิศ
ห้ารักษาระเบียบวินัยหกจำเอาไว้อาชีพการงานดีเจ็ดสุขภาพแข็งแรงแปดชนะใจตัวเองข้อเก้าเก่งบริหารเวลาข้อสิบจำไว้นะสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่น
นั่นคือคุณลักษณะที่ดี
ของมุสลิมสิบประการจงจำเอาไว้ให้มั่นและทำตามความประเสริฐจะเกิดกับเธอ
ไม่ยากเย็นอะไรใช่ไหม ใครใครก็ทำได้อย่างนี้ เพียงเอาศรัทธาที่เธอและฉันมีเป็นแรงพลังผลักดัน
เกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงแค่ในนามจงเดินตามวิธีที่สมบูรณ์เกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงมุสลิมแต่จงเป็นมุสลิมที่ดี
หนึ่งคือศรัทธาเที่ยงแท้ไม่สั่นคลอนสองอิบาดะห์ถูกต้องตามแบบอย่างสามงดงามจรรยามารยาทข้อสี่รอบรู้สติปัญญาล้ำเลิศ
ห้ารักษาระเบียบวินัยหกจำเอาไว้อาชีพการงานดีเจ็ดสุขภาพแข็งแรงแปดชนะใจตัวเองข้อเก้าเก่งบริหารเวลาข้อสิบจำไว้นะสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่น
Sekalian wabillahi taufiq wal
hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.